สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โกงโขงโกงควิด โกงโขงโกงตุ้ง ท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับคำนี้ ก็ใช้กันในภาษาไทยภาคใต้เรานี่แหละครับคนใต้พูดกัน โกงโขงโกงควิดหรือโกงโขงโขงตุ้งเป็นคำที่เพลอโกงโขงโกงตุ้ง โกงโขงโกงควิด <laughs> เพลอครับนี่ภาษาไทยภาคใต้บ้านเรา ก็หมายถึงว่าการที่ไม่สามารถทรงตัวให้เป็นปกติได้ครับ นะบางทีไม่แน่จ้าตู้อะไรมาแทกมาทบไปจ้าเดี๋ยวโกงโขงโกงตุ้งหรือโกงโขงโกงควิด อ่ะเจ้านี่ข้าวก็ไม่หุ้งวันนี้ ปั้นเปลือรู้ข้าวไม่หุ้งเดี๋ยวจัดโกงโขงโกงตุ้งมาแล้ว หรือมาก็เดี๋ยวจัดโกงโขงโกงควิดเลยนี่ก็ได้ยินแรงกันอยู่ การรวดหมากพวกกับเมียแล้วครับถ้าแรงแบบนี้ คือกับคนอื่นห้าได้แรงแบบนี้มันเพราะว่าก็ไม่ยอมเลยไปชัดโกงโขงโกงตุ้งหรือ กับเมียกับไรแรงได้แล้ว แต่ว่าเมียอย่าเสียแรงกับพวกครับมโล อ่ะต้น จ้านชายไปนู่นเดียวไม่ไปเดียวฉันจัดโกงโถงโกงตุ้งไม่ได้ครับเมียไปแลกกับพวกไม่ได้ <laughs> แต่ว่าถ้าพวกแลกกันได้ครับ ไอ้นี่ถือว่าเป็นการมายาบเลยนี่ครับ นะอีเท่านี้ก้าวก็ไม่อุ้งทีชัดโกงโขงโกงควิด พอได้ยินคำนี้ทวนหมากเมียก็ยกขึ้นแล้วครับนะ เพราะว่าเป็นคนที่รู้ว่าถ้าพวกแรงมันนี้แสดงว่าพวกไม่ใครพอใจเท่าใดแหละครับ ครับท่านผู้ชมครับลักษณะการแสดงออกทางกาย ที่ว่านี้นะครับเป็นภาษาไทยภาคใต้ที่ไพเราะน่าฟังแต่ที่โกรธก็มาใครโกรธไหมครับนะเพราะโกงโขงโกงควิดมันเพราะนี่ครับคำมันสัมผัสนะสระโอ นะเอาละครับปันพลื้อก็ ทำไรต่อไรกันแล้วแต่ครับนะ เราก็ทำให้มันดีให้มันงามให้ช่วย นะอย่าให้คนอื่นใช้ประโยคนี้กับเรา เพราะถ้าเขาแรงว่าเดี๋ยวก็พลักโกงโขงโกงตุ้งไปแล้วครับโลเหลาแสดงว่าเขาไม่พอใจเราแล้ว ถ้าถึงขั้นแรงว่าชัดโกงโขงโกงตุ้งอันนี้นักแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่าแรงได้กับเมียนะครับอย่าไปแรงคนอื่นนะ ถ้าบอก พูดกับคนอื่นไม่แน่นเผื่อนี่ชัดกลับอ๋ออีชัดจ้าในโกงโขงโกงควิดเอา จ้านี่ชัดมากงั้นเดี๋ยวโกงโขงโกงควิดไปแล้ว ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องของคำในภาษาไทยภาคใต้ของเราโกงโขงโกงควิดกับโกงโขงโกงตุ้งกับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ